สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งเต้านมตั้งใจฟังข้อมูลของรายการของเราในวันนี้ให้ดีเลยค่ะมะเร็งเต้านมนั้นเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงทั่วทั้งโลกรวมทั้งผู้หญิงไทยด้วยนะคะโดยมีผู้ป่วยรายใหม่ๆที่พบปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น รายแถมยังมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะพบเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ เมื่อช่วงที่ผ่านมาข่าวการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของแองเจลิน่าโจลีดาราสาวซุปเปอร์สตาร์แห่งฮอลลีวูดชื่อดังก้องโลกที่เธอไปตรวจพันธุกรรมแล้วก็พบความผิดปกติของยีนที่มีชื่อว่า บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง ซึ่งนั่นจะทำให้เธอมีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งเต้านมอย่างสูงถึงร้อยละแปดสิบหกได้ในอนาคตเธอจึงตัดสินใจตัดเต้านมทิ้งแล้วก็สร้างเต้านมเทียมขึ้นมาใหม่นะคะ นี่คือเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วโลกทั้งในวงการแพทย์และก็คนที่สนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะวันนี้รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งนำท่านผู้ชมมาฟังข้อมูลทางการแพทย์ซึ่งก็เป็นองค์ความรู้ที่หลายท่านจะได้เกิดการตระหนักรู้และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมมากยิ่งขึ้นที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อยากทราบว่า บี อาร์ ซี เอ วัน นี่คืออะไรคะ
เป็นยีนซึ่งถ้าตรวจพบมีความผิดปกติเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกลไกการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในสุภาพสตรีก็จะเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งรังไข่ แต่จริงๆก็จะไปมีผลต่อการเกิดมะเร็งอื่นๆได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างถ้าในผู้ชายก็อย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ กรณีของแองเจลิน่าโจลีไปตรวจพบว่ายีน บี อาร์ ซี เอ วัน เธอผิดปกติ
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจตัดเต้านมทิ้งกรณีนี้สุดโต่งไปหรือเปล่าคะอาจารย์
กรณีนี้เนี่ยคุณแองเจลิน่าเขาต้องการที่จะมี peace of mind หมายถึงว่าสบายใจตัดกังวลในเรื่องนี้ไปนะครับ
ค่ะ เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะอาจารย์
ปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็คงเกี่ยวกับการรับฮอร์โมนติดต่อเนื่องกันนานๆ การใช้ยาคุมกำเนิดในอายุมาก อันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ก็เป็นคำแนะนำสุขภาพทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเข้ารับการตรวจตามโปรแกรมที่แพทย์แนะนำนะครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิงยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ต้องขอเรียนว่าการที่เราจะไปเข้ารับการตรวจเพื่อหาความผิดปกติทางพันธุกรรม โดยรวมถึงการพิจารณาจะไปผ่าตัดที่ดูค่อนข้าง มากอย่างคุณแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เหมาะกับผู้หญิงไทยเราทั่วๆไปนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง พิจารณาเป็นรายๆไปถ้าตัวเองคิดว่ามีความเสี่ยงหรือไม่แน่ใจก็ควรจะมาปรึกษากับแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับแพทย์โดยเฉพาะแพทย์ทางด้านมะเร็งเต้านม ทางด้านมะเร็งรังไข่นะครับก็แพทย์ก็จะสามารถให้คำแนะนำได้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ท่าน
หวังว่าวันนี้คงจะได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ รายการที่มุ่งจะเป็นเพื่อนกับทุกคนในครอบครัว แล้วก็ช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อความสุขความรู้ความเข้าใจในเรื่องสังคมอย่างยั่งยืนนะคะ เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์กันได้ รวมไปถึงฝากประเด็นที่ท่านอยากรู้ และติชมแนะนำรายการได้ทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าจอ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งวันกับบัตร Be First Smart Rabbit พิสูจน์โดย ฉันทวิทย์
ให้แค่นี้จริงเหรอพี่
ลองดูดิ ขึ้น บี ที เอส ได้ โอนเงิน
ง่าย
เตอขึ้นชุดเลย
จ่ายเงิน ไว
หนึ่งวันบัตรหนึ่งใบอยู่ได้สบาย
พี่เต๋อชอบชุดนี้อ่ะ
โอ้ยไม่ดีมั้งน้อง
ใหม่ Be First Smart Rabbit บัตรเดียวอยู่
แบบนี้เลยพี่ ง่าย
จากธนาคารกรุงเทพ